ยินดีต้อนรับสู่ War Zone ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจโลกแห่งยุทโธปกรณ์ทันสมัย การพัฒนาเทคโนโลยีการทหาร และการเปลี่ยนแปลงสมดุลพลังทางยุทธศาสตร์ทั่วโลกวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับขีปนาวุธ DP-11 อาวุธหนักที่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างพลังการป้องปราม และความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ ประวัติและที่มาของขีปนาวุธ DP-11 ขีปนาวุธ DP-11 ถูกพัฒนาขึ้นในฐานะยุทโธปกรณ์รุ่นใหม่ ที่มีเป้าหมายเพื่อเติมเต็มช่องว่างระหว่างขีปนาวุธแบบเก่า และระบบขีปนาวุธรุ่นไฮเปอร์โซนิก เทคโนโลยีนี้เกิดขึ้นจากความต้องการเพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีเป้าหมายระยะไกลความเร็วสูง และความแม่นยำที่เหนือกว่ารุ่นก่อนๆ การออกแบบ DP-11 มุ่งเน้นการลดการตรวจจับจากเรดาร์การเพิ่มประสิทธิภาพด้านการนำวิถี และสามารถติดตั้งได้ทั้งหัวรบธรรมดาและหัวรบพิเศษ สมรรถนะและคุณสมบัติเด่น จุดเด่นของ DP-11 คือพิสัยการยิงที่ไกลกว่า 1,500 กิโลเมตร ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายเชิงลึกได้ โดยไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยงระบบขับเคลื่อนแบบเชื้อเพลิงแข็งรุ่นใหม่ ช่วยให้สามารถตอบสนองรวดเร็วลดเวลาเตรียมการยิง นอกจากนี้ขีปนาวุธ DP-11 ยังมีความเร็วระดับ Mach 6 ทำให้ยากต่อการสกัดกั้น โดยระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบเดิม ระบบนำวิถีผสมผสานทั้ง GPS Inertial Navigation และการชี้เป้าด้วยเรดาร์เชิงรุก ทำให้มีความแม่นยำสูงในการโจมตี บทบาททางยุทธศาสตร์ การมีขีปนาวุธ DP-11 อยู่ในคลังแสงถือเป็นการเพิ่มศักยภาพเชิงยุทธศาสตร์ ให้กับกองทัพที่ครอบครองมันสามารถใช้ได้ทั้งการป้องกันตนเอง และการป้องปรามศัตรูในระดับภูมิภาค ในเชิงการเมืองการทหารขีปนาวุธชนิดนี้ยังเป็นเครื่องมือทางการทูตที่ทรงพลัง เพราะเพียงแค่การมีอยู่ก็เพียงพอที่จะทำให้คู่แข่ง ต้องทบทวนการเคลื่อนไหวทางทหาร การเปรียบเทียบกับขีปนาวุธรุ่นอื่น หากเปรียบเทียบกับขีปนาวุธรุ่นก่อนหน้าเช่น รุ่น DP-9 หรือขีปนาวุธแบบบอลลิสติกทั่วไป DP-11 มีความสามารถที่เหนือกว่าในหลายด้าน ทั้งด้านความเร็วพิสัยยิง และระบบนำวิถีที่ฉลาดขึ้น แม้ยังไม่ถึงระดับขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเต็มรูปแบบแต่ DP-11 ได้รับการยกย่องว่าเป็นก้าวสำคัญของการพัฒนา และเป็นสะพานเชื่อมไปสู่การสร้างอาวุธรุ่นอนาคต ผลกระทบต่อสมดุลพลังในภูมิภาค เมื่อมีการนำขีปนาวุธ DP-11 เข้าประจำการประเทศรอบข้างย่อมต้องรู้สึกกดดัน เพราะมันเปลี่ยนสมดุลของพลังการป้องกันและการโจมตีประเทศที่มีขีปนาวุธนี้ย่อมมีอำนาจต่อรองสูงขึ้น ทั้งในเวทีการเมืองและการทหาร ไม่เพียงแต่เพิ่มศักยภาพด้านการป้องกันประเทศแต่ยังส่งผลโดยตรงต่อเสถียรภาพทางภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาค บทสรุป ขีปนาวุธ DP-11 คืออาวุธยุทธศาสตร์ที่แสดงถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการทหารยุคใหม่ ทั้งด้านความเร็วพิสัยยิง และความแม่นยำอาวุธนี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือในการสู้รบแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ และการป้องปราม นี่คืออีกหนึ่งบทบาทสำคัญของการพัฒนาอาวุธที่ทำให้โลกต้องจับตามอง ดักควายนี่คือการวิเคราะห์โดย War Zone หากคุณชื่นชอบการนำเสนอเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์และสมดุลพลังการทหารอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดข้อมูลล่าสุด คุณอยากให้ผมเขียนเวอร์ชันนี้แบบความยาวเต็มๆ 6 นาที ประมาณ 1 0 0 0 1 200 คำ หรือแบบย่อกระชับให้พอดีกับการเล่าเร็วในวิดีโอครับ